อันดับที่ เก้า กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ เสด็จเตี่ย นอกจากจะทรงเป็นพระบิดาแห่งกองทัพเรือไทยแล้ว ในอีกมิติหนึ่ง พระองค์ทรงเป็นจอมขมังเวท ที่มีวิชาความรู้ด้านไสยศาสตร์และเวทมนต์อย่างลึกซึ้ง โดยเฉพาะวิชาการสักยันต์และพิธีกรรมทางไสยเวทที่ทรงศึกษาจากครูบาอาจารย์หลายท่าน ทรงมีพระคาถาอาคมที่เข้มแข็ง ซึ่งเป็นที่เล่าขานกันในหมู่ทหารเรือและศิษยานุศิษย์ว่าทรงมีพลังอำนาจในการปกปักรักษาผู้ที่ศรัทธา และยังเป็นผู้สร้างตำราการแพทย์แผนไทย และคาถาอาคมไว้มากมาย
สวัสดีพี่ๆที่เห็นคลิปนี้นะครับ ช่วยเอื้อมมือไปกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ปุ่มด้านล่างขวามือนะครับ ตอนนี้ผมตกงานออกมานั่งทำ YouTube อยู่บ้านเลี้ยงลูกอยู่คนเดียวนะครับ สัญญาว่าจะทำคอนเทนต์ดีๆออกมาให้พี่ๆได้ดูทุกวันเลยนะครับ กับ สิบ อันดับ อันติเมตเค้าท์ดาวน์นะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ